นิพพานัง ปรมัง สุขขัง นิพพานัง ปรมัง สุญญัง ธรรมะสวัสดี นะคุณโยม และก็ท่านนักบวชทุกท่าน พุทธมาวันนี้ก็มีเหตุที่ต้องมาขยายอัดขยายธรรมต่อ อ่า เรื่องของภิกษุณีนี่แหละ ภิกษุณีปลายนี่แหละ ภิกษุณีปลาย ได้ออกมาขอโทษแล้วนะ พุทธานี่บอกไว้แล้วว่า อโหสิกรรมให้ร้อยล้านความผิดของเธอทั้งหลาย อพุทธะนี่อโหสิกรรมให้ทั้งหมด แต่ว่าทำไมเหล่าเทพและเทวดาผู้มีฤทธิ์มาก มีฤทธิ์มากกว่ายมพบาลที่คุณโยมปายเนี่ยมักอ้างบ่อยๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณโยมปายเวลาที่จะขอโทษ ขอโทษอะไรก็แล้วแต่ จะต้องพิจารณาถึงจิตสำนึกผิดด้วย นี่จิตสำนึกผิดเป็นอย่างไร พุทธสงสัย เอ๊ะทำไม ก็ภิกษุณีปลายนี่ได้ออกมาแล้ว ออกมากล่าวขอโทษแล้ว ทำไมเหล่าเทพและเทวดา ผู้มีฤทธิ์มากกว่ายมพบาล ถึงได้ไม่พอใจยิ่งขึ้นนะการขอโทษนี้มันเกิดอะไรขึ้น พุทธะก็เลยตามไปดูว่าที่ภิกษุณีปลายออกมาขอโทษนั้นมันเป็นอย่างไร ผลปรากฏว่า การขอโทษของภิกษุณีปลายนี้ ขอโทษคณะสงฆ์ขอโทษคณะภิกษุณีไทยนะเท่านั้นแหละ เสร็จแล้วนี่ก็ไม่ได้บอกว่าจะยุติบทบาทการทำสบู่ แล้วยังไปอ้างอีกว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าล้าสมัย นี่นะ ไปอ้างว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าล้าสมัย อ้าว พระพุทธเจ้า สมณะโคดมพระองค์นั้นท่านอุบัติเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีที่แล้ว ธรรมะของท่าน สองพันห้าร้อย ปีที่แล้ว ดันไปว่าว่าล้าสมัย แล้วไปบวช ในศาสนาของท่านได้อย่างไร นี่ อันนี้คือ ไม่ น่าอภัยให้ เป็นเหตุให้เหล่าเทพและเทวดา ไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง เป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวจะว่าพุทธะนี่ ไม่พอใจ ไม่ใช่นะ คุณโยมปลายเองนี่เชื่อเรื่องผีเรื่องยมพบาล ไม่ใช่หรือ เหล่าเทพและเทวดาผู้มีฤทธิ์มากกว่ายมพบาลนี่เขาไม่พอใจ เป็นอย่างนี้ ก็ด้วยเหตุว่าการขอโทษครั้งนี้ไม่ได้มาจากจิตสำนึก ผิดในบาปที่ตนได้ก่อ แถมยังบอกว่า ทำสบู่นี้ เพื่อจะไปทำบุญ เอาไปสร้างกุฏิเอาไปทำนู่นทำนี่ นี่ พระภิกษุที่ศรีลังกาไม่มีอะไรฉัน นี่อย่างนี้ อ่าถ้าพูดถึง พระภิกษุไม่มีอะไรฉัน ในสมัยพุทธกาลยิ่งแล้วกว่า นะ อันนั้นแทบจะอด อดตายเลยทีเดียวอืม แต่พระพุทธเจ้าท่านก็ยังทรงยืนหยัดต่อสู้ เพราะสาเหตุของการที่ คนไม่ทำบุญ ก็ด้วยว่าคนไม่เข้าใจ นี่เป็นอย่างนี้ท่านก็ยืนหยัดต่อสู้ ใครจะนิมนต์ให้ท่านไปไหนท่านไม่ไปละท่านจะอยู่ตรงตรงนั้น เพื่อให้คนได้เข้าใจเข้าถึงธรรมะ ต่อสู้นะ คราวนี้พอใกล้จะอดตายจริงๆคนได้ข่าวเขาก็จะมาช่วยเหลือเอง ไม่ต้องออกมาขายสบู่ ที่เป็นอวิชชา เหมือนกันถ้าศรีลังกาพระที่ศรีลังกา อดข้าวไม่มีฉันใกล้จะมรณภาพแล้วหรือมรณภาพกันนี่ ทำเป็นสกู๊ปข่าวขึ้นมาเล็กๆเท่านั้นแหละ เดี๋ยวพลังของพุทธานุภาพ จะแผ่ลงไปเอง นี่เป็นอย่างนี้ แต่ถ้ายังมีฉันอยู่ นั่นก็ไม่เห็นเป็นไรจะฉันมันฉันอะไรก็ไม่เป็นไร อืม ก็พอได้ดับเวทนาก็เท่านั้น นี่ ทุกที่นะเขามีกรรมเป็นของของเขา เราไม่สามารถแก้กรรมให้ใครได้หมด อืม เป็นอย่างนั้น และการที่ท่านได้อยู่ตรงนั้น แล้วค่อยๆพัฒนาจิตวิญญาณของผู้คนตรงนั้น ถ้าผู้คนตรงตรงนั้นเขาอดอยาก นักบวชก็ต้องอดอยากด้วย นี่อยู่กับเขา ให้เห็น ถึงความทุกข์ยากของเขา เขาทุกข์เอ่อเราก็ทุกข์ด้วยอยู่กับเขานะ่ะ เขามีกิน น้อย นักบวชก็มีฉันน้อย ไม่ใช่ว่าญาติโยมมีฉันญาติโยมมีกินน้อย แต่นักบวชนี่มีกินอย่างหรูหรา อันนี้ไม่ใช่อยากกินหรูหรานี่ไม่ต้องบวช ไม่ต้องบวชนะอย่างนี้ถูกต้องเลย แต่ถ้าบวชแล้วก็ต้องปฏิบัติตน ให้ถูกด้วย ศึกษาธรรมะให้ดี นี่ขอโทษแล้วก็จะ กลับไปศรีลังกา แล้วก็ จะสึก อีกปีหนึ่งถึงจะสึก พุทธว่ามันช้าไปนะ ปาราชิกแล้วล่ะสึกได้เลย อย่าอยู่สร้างวิบากกรรมให้กับศาสนาต่อไป นี่มาพูดถึงหัวข้อวันนี้เป็นเหตุให้ต้องเข้ามาดีกว่า ก็คือเรื่องของการขายสบู่ ที่สามารถดับอวิชชาได้ของภิกษุณีปลายเถิด นี่ จะนำเงินที่ได้ นำไป ทำบุญ แล้วทำไมญาติโยมที่ไป ซื้อเพื่อจะได้ช่วยเหลือทำบุญ กลับไม่ได้บุญล่ะ กลับได้บาปแทน เออทำไมหัวข้อวันนี้เป็นอย่างนี้ คุณโยมอาจจะยังมองไม่เห็นยังมองไม่ชัด พุทธะก็จะขอ อธิบายยกตัวอย่างมา พอให้เข้าใจดังนี้ ลองนึกดูอย่างนี้นะ มี โจร อยากปล้น เงินทองจากชาวบ้าน โจรนั้น ขาดยานพาหนะคือขาดรถ ที่จะเดินทางไปปล้น โจรก็ทำการ เรี่ยรายเงิน บอกว่าช่วยทำบุญทำทานให้หน่อย จะได้มีรถ ไปปล้น โอ้คนเห็นแล้วก็ไปทำบุญกับโจรคนนี้ เพื่อให้มีรถไปปล้น ถามคุณโยมว่าการทำบุญกับโจรผู้นี้จะได้บุญหรือไม่ คำตอบก็คือ ไม่ได้ ไม่ได้บุญ แต่เป็นการสนับสนุนให้โจรได้กระทำกรรมชั่วอีก นี่ได้บาปแทนไปด้วยเพราะเป็นผู้สนับสนุนให้เขากระทำกรรมชั่วอย่างนี้ เหมือนกัน ภิกษุณีปลาย ผู้นี้ ได้ทำสบู่ โดยแอบอ้างสรรพคุณ สามารถขจัดอวิชชาได้ อันนี้ ถือว่า กระทำบาปหนัก กับศาสนา กระทำบาปหนัก กับศาสนา เพราะการดับอวิชชานี่มีอยู่เส้นทางเดียว นั่นก็คือการปฏิบัติ ในศีลในธรรม การ เจริญสมาธิ การภาวนา ให้จิตนั้นบริสุทธิ์จนเกิดปัญญา ศีล สมาธิ ปัญญา นี่คือ เส้นทางที่จะขจัดอวิชชา เอาขยายต่อ คนที่เขามีทุกข์นี่ แล้วเราไปรดน้ำมนต์ให้ ทุกข์มันไม่ได้ดับไปนะ ทุกข์มันไม่ได้ดับไป ไอ้ที่เราบอกว่า พอ เรารดน้ำมนต์ให้แล้วเขารู้สึกสบายใจ นั่นคือเขาหลงอวิชชาแล้วปรุงแต่งให้ตนเองรู้สึกสบายใจ แต่แท้ที่จริงแล้วทุกข์มันไม่ได้ดับไป มันไม่ได้ดับไป มันยังคงอยู่ นะ รอเหตุปัจจัยก็จะอุบัติขึ้นมาอีก มันไม่ดับโดยสิ้นเชิง ดังนั้นวิธีการที่จะมาถูสบู่มาอาบน้ำมนต์มาลดน้ำมนต์จึงไม่ใช่วิธีการของการดับทุกข์ที่แท้จริง ที่เหล่าพุทธะ ได้ ตรัสสอนแสดงธรรมไว้ วิธีการดับทุกข์นี่ถ้าเกิดว่าเป็นนักบวชในพุทธภูมิ นี่เห็นญาติโยมจิตใจอ่อนแอ มีความทุกข์ ต้องแนะนำญาติโยมให้เอารักษาศีล นี่ประพฤติสมาธิ เจริญจิตตภาวนา จนกว่าจะมีปัญญารู้แจ้งในธรรม แล้วสิ่งที่จะดับไปนั้นมันก็คือทุกข์นั่นแหละถ้ามีปัญญา ก็จะดับทุกข์ได้นี่คือสิ่งที่เราพุทธะ จะมอบให้เพื่อเป็นการดับทุกข์ ไม่ใช่การรดน้ำมนต์อาบน้ำมนต์แล้วดับทุกข์ ไม่ใช่ยิ่งจิตใจอ่อนแอยิ่งต้อง มารักษาศีลปฏิบัติสมาธิ ภาวนาให้เกิดปัญญามากยิ่งขึ้น อย่างนี้ดับทุกข์ได้ตามแนวทางของพุทธะทุกพระองค์ ไม่ใช่การรดน้ำมนต์ การรดน้ำมนต์ไม่ใช่วิธีการของพุทธะ เมื่อไม่ใช่วิธีการของพุทธะมันก็คืออวิชชา เมื่อผู้ใดไปทำอวิชชามันก็เป็นวิบากกรรม หรือกรรมชั่ว ที่ได้กระทำ แล้วแอบอ้างศาสนาทำให้ศาสนาเสื่อม เหมือนกันภิกษุณีปลาย แอบอ้างสรรพคุณสบู่ของตนสามารถดับทุกข์ได้ ขจัดอวิชชาได้ นี่มันเป็นบาป หรือกรรมชั่ว ที่พุทธภูมิบอกไว้ว่าถึงขั้นต้องปาราชิกเลยทีเดียว เสร็จแล้วก็อ้างเอาไปขาย เพื่อ ทำบุญ เอา รายได้ไปทำบุญ ก็เหมือนกับการ เอารายได้นี่แหละ ไปให้ กับศาสนา ศาสนาจะได้มีเงินทองใช้ คำว่าศาสนามีเงินทองใช้นี่ ถ้าหากว่า เงินนั้นได้มาด้วยความบริสุทธิ์ อย่างนี้ ถึงจะได้บุญ แต่ถ้าหากว่าเงินนั้นมาด้วยความไม่บริสุทธิ์ ด้วยการหลอกลวง ด้วยการทำให้ศาสนาเสื่อม แล้วญาติโยมไปทำบุญด้วย ญาติโยมไปช่วยเขาทำให้ศาสนาเสื่อมด้วย นี่นะ แทนที่ญาติโยม ทำบุญแล้วจะได้บุญ กลับได้บาปได้กรรม ตามเขาไป ทำบุญไม่ได้บุญ แต่ได้บาปแทน จึงเป็น ด้วยประการฉะนี้แหละ พุทธะนี่ ต้องมาขยายอัดขยายทำให้คุณโยมมีดวงตาสว่าง เกิดปัญญา ไม่ถูกเหล่าอารักชี หลอกลวงไป สู่เส้นทาง ที่ไม่ใช่เส้นทางของเหล่าพุทธะ คุณโยม ต้องช่วยกัน ช่วยกันนะ ทำให้ ผู้ที่ศรัทธาในธรรมะของเหล่าพุทธะ กลับคืนมาสู่ธรรมให้ได้ ทำให้ผู้ที่ศรัทธาในเหล่าพุทธะ กลับคืนมาสู่ธรรมให้ได้ ต้องช่วยกันนะคุณโยม ถ้าไม่ช่วยกันแล้วนี่ ความเสื่อมมันจะมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นจนแก้ไขได้ ลำบาก ตอนนี้ยังพอแก้ไขได้ทันนะ ยังพอแก้ไขได้ทัน ถ้าเป็นโรคร้าย เราก็ตัดส่วนที่มันเป็นเนื้อร้ายออกไป ตัดส่วนที่เป็นเนื้อร้ายออกไป รักษาไว้ส่วนน้อยก่อน เสร็จแล้วค่อยเจริญให้งอกงามต่อไป เหมือนรักษาพืชนั่นแหละ อะไรที่มัน มี แมลงมากัดกิน เราก็ต้องเด็ดทิ้งไปส่วนหนึ่ง เพื่อให้ส่วนอื่นนี่ได้เจริญเติบโตต่อไป ศาสนาก็เหมือนกัน นี่เมื่อมี ผู้มากัดกินศาสนา เราต้องตัดส่วนนี้ทิ้งไปเสีย พอตัดทิ้งไปเสียส่วนที่ดี ที่เจริญจะได้งอกงาม ศาสนาก็จะได้รุ่งเรืองต่อไป ศาสนาของเราพุทธะ ก็จะได้เจริญ รุ่งเรืองต่อไป พุทธะมาให้ธรรมะ ให้คุณโยมได้เห็นธรรมที่เป็นธรรมแท้ๆของเหล่าพุทธะ นี่ ในช่วงเวลานี้นะ คุณโยมก็ยังเข้ามาอยู่ นะเข้ามา ฟังอยู่ ก็อนุโมทนาบุญนะกับคุณโยม ที่เข้ามาสดับอารับฟัง พระธรรมเทศนานะของพุทธะในครั้งนี้ ขอให้ท่านนะได้มีความสุข มีความเจริญ มีอายุวรรณะสุขะภระ ที่สุขบริบูรณ์สมบูรณ์แท้ นะได้สุขทั้งทางโลก และทางธรรม ดังที่ท่านได้ปรารถนาไว้โดยชอบด้วยธรรมทุกประการเทอญ เจริญพรนะคุณโยมฝากธรรมะไว้เท่านี้ ในวันนี้เท่านี้ก่อน เอาวันอื่นก็ค่อยมาพบกันใหม่ตามเหตุตามปัจจัยนะคุณโยมธรรมะสวัสดีจ้าธรรมะสวัสดีจ้า